คุณลูกค้าส่งรถมาให้ตรวจเช็คนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าปัญหาเขาเป็นอะไรนะก็บอกว่าพี่เดี๋ยวส่งมาให้ดูหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรู้สึกทามิย่ามั้งทีทีนะครับตระกูล ดูผ่านๆนะอันนี้ยังไม่ดูละเอียดนะครับ แกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ส่งมา2คันนะครับ แล้วเป็นของค่าย WL แต่ body คันแม่ body นี้สวยนะ แหลมมาก โอ้ตัดหลายเส้นด้วย ใช้ได้ใช้ได้อ้าวมัวแต่ดู body มาดูส่วนของตัวรถกัน นะครับ อ๋อรีโมทของ Radio Link นะครับก็ให้ผมมาเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อน รีโมท servo อย่างนี้มีอะไรแตกหักไหมเนี่ย แบตเตอรี่ 5,200 2เซลล์นะครับ ใส่แบตให้ผมเปล่า โอ้ยไม่มีมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ลองใส่ถ่านก่อน เรามาทำรีโมทก่อนดีกว่า นะครับ เนี่ย ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ว่าอะไรเสียหรือว่าแค่ล้างถ่านหลุดเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ อย่างเคสนี้เราก็ยังไม่รู้อ๋อ พวกไม่ได้ต่อขั้วมาให้ผม ทีนี้ เวลาต่อขั้วเข้าไปนะในกรณีถ้าเกิดเขาไม่มีบอกนะระวังนะครับ ตอนนี้เขามีบอกบวกลบอยู่นะครับ ให้เราระวังนิดนึง นะครับอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าต่อเข้าไปกับขั้วนี่ถึงกับพังได้นะครับ มาแล้ว TX Row รู้ครับ5 6 โวลต์กว่าเองนะครับไฟ ไม่เป็นไรนะครับเขาแจ้งสถานะว่า low voltage แต่เราไม่ยอม โห โอเคปัญหาเจอแล้ว คันนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่ เอ๊ะทำไมไม่ถอยหลัง เอาละนะครับปัญหานะครับคันนี้เรียบร้อยนะครับผมรู้แล้ว ไม่ถอยหลังนะครับอันนี้แก้ไขให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะแบตหมดอีกมา ไม่เป็นไรลองเฉยๆนะครับลองให้ดูนะครับตัวทามิย่านะครับ Speed ฟูตาบ้านะครับ ซ้ายขวาทำงานนะเดินหน้านะครับดูนะครับ เบรกถอยหลัง ดูไกลคันเร่งผมนะ เบรกถอยหลัง โอเคนะเรียบร้อยจบไปหนึ่งนะครับ